สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
ค่ะบะหมี่แนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบะหมี่นะคะ ก็มีเป็นศิลปินค่อนข้างใหม่มากเลย วันนี้ก็เป็นเวทีที่ใหญ่มากๆครั้งแรกของหมี คือปกติหมีมาเขาดาวที่ ICONSIAM ทุกปีอยู่แล้ว แต่ว่ามาแบบมากับคุณพ่อมาดูปกตินะคะ แต่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆ เพราะว่าได้มาในฐานะศิลปินก็คือ แต่ก่อนหมีเคยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเนาะ แล้วหมีก็มาทำเพลงของตัวเองเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เลยแบบว่ามีโอกาสได้ขึ้นโชว์บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในงานนี้ค่ะ
เราก็เจอบะหมี่กันมาวันแถลงข่าวแล้วเนอะ
ใช่ค่ะ เราเจอกันครั้งหนึ่งแล้ว
วันนี้นี่คือเตรียมความพิเศษยังไงบ้างคะเพราะว่าเวทีใหญ่มาก
ก็วันนั้นหมีมาร้องธรรมดาคนเดียว แต่ว่าวันนี้นะคะหมีก็ไปฟอร์มทีมฟอร์มวงมาค่ะ ก็จะมาเป็นแบบว่าเหมือนแนวเล่นสดเลยค่ะ ทุกคนก็จะมีกลองกีตาร์เบสคีย์บอร์ดแล้วก็ร้องอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนรอติดตามรอฟังนะคะ เพราะหมีทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะเพลงรวมถึง เอ็ม วี ด้วยนะคะ
อันนี้แบรนด์ที่เอามานี่สำหรับงานนี้โดยเฉพาะหรือว่าจะไปกับบะหมี่ตลอด
ก็ถ้ามีงานต่อๆไปก็จะดีมากเลยค่ะ ทุกคนก็จะได้เห็นแบบ full band แบบนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
เวทีวันนี้สามร้อยหกสิบองศาอันนี้หนูเตรียมวิ่งรอบไหมหรือยังไง
เตรียมค่ะมีเตรียมแบบว่ามองหน้าพี่ๆทุกคนเลยแบบว่าจดจำเพราะมันเป็น moment ที่ดีมากๆในชีวิตเลยนะคะ
เมื่อกี้ก็คือซ้อมแล้ว
เมื่อกี้ได้ลองใช่ค่ะ
วนรอบแล้ว อ่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นเวทีน่าจะเป็นครั้งแรกในเวทีกลมๆอย่างนี้ได้ไหมเอ่ย
ใช่ คืออาจจะเคยสมัยก่อนเคยขึ้นเวทีที่แบบว่าเหมือนแบบมีผู้ผู้ชมอยู่ด้านหน้าแต่ไม่
อ๋อนึกว่าหนูจะบอกว่าขึ้นม้าหมุน
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ ไม่เคยแบบว่ามีรอบทิศสามร้อยหกสิบองศาขนาดนี้ก็รู้สึกว่างานแบบใหญ่ขนาดนี้หมีก็เตรียมพร้อมเหมือนกันค่ะ ที่จะทำให้แบบงานรู้สึกดีใจที่ชวนหมีมานะคะ
วันนี้หนูเตรียมมากี่เพลงคะ
วันนี้มีสี่เพลงค่ะ ก็เป็นเพลงของตัวเองหมดเลยนะคะ ก็อยากจะมาฝากพี่ๆทุกคนนี่แหละค่ะ
อ่าฮะแล้ววันนี้แฟนๆเป็นยังไงมีความเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆบ้าง
ก็ซิงเกิลสุดท้ายซิงเกิลที่สี่นะคะ เป็นเพลงที่หมียังไม่เคยปล่อยที่ไหน ไม่เคยร้องที่ไหน ก็ที่นี่จะเป็นที่แรกเป็นของขวัญให้กับทุกคนเลยค่ะ
อ่าวันนี้เราอยู่ถึงเขาดาวถึงแบบ ยูทูบ ด้วยไหมเอ่ย
แน่นอนค่ะหมีไม่พลาดอยู่แล้วเพราะบอกแล้วว่ามาทุกปีปีนี้ดูรู้สึกว่าจะยิ่งใหญ่สุดๆเลยนะคะหมีก็ไม่พลาดค่ะ
อ่า อันนี้ชวนคุณพ่อคุณแม่มาด้วยไหม
ใช่ค่ะคุณพ่ออยู่นี่
คุณพ่ออยู่ด้วยเพราะว่ายังไงก็ต้องดูพลุด้วยกันอยู่แล้ว
<laughs> ด้วยกันใช่ค่ะดูทุกปี
อ่าอัปเดตหน่อยค่ะปีหน้าแฟนๆจะเจออะไรกับบะหมี่บ้างเอ่ย
ค่ะหมี่ก็ยังคงทำผลงานเพลงออกเรื่อยๆ ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube เอ่อ Spotify หรือว่าอะไรทุกช่องทาง Apple Music นะคะ ก็สามารถติดตามบะหมี่ได้แค่ search ว่า BameeKT นะคะ ก็จะมีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าทุกคน support <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ไหนๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ปีใหม่แล้วอวยพรนิดนึงค่ะ
อ่า ก็อยากจะอวยพร Happy New Year ทุกๆท่านเลยนะคะ รวมถึงผู้ชมทางบ้านด้วยเนาะแล้วก็ที่นี่ด้วย อยากจะให้ทุกคนมีความสุขปังๆเฮงๆรวยๆ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆในปีหน้าและปีต่อๆไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้เนาะเรียกได้เลยค่ะเดี๋ยวน้องมีได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นะคะ